เมื่อฝรั่งออกลูกต้องคอยดูว่าลูกฝรั่ง โตมากน้อยแค่ไหนแล้ว เพราะว่าฝรั่งหรือ
แล้วห่อไม่ยากแต่ไม่อยากจะมาห่อนะ
ผลไม้อื่นๆอีกหลายอย่าง เช่น พวกกระท้อน พวกชมพู่ มะม่วง พวกเหล่านี้ ถ้าจะให้ได้ผลดีคือ ไม่โดนหนอนกินซะก่อน ก็ต้องห่อ โดยเฉพาะฝรั่งพอลูกโตประมาณลูกปิงปองหรือโตกว่านั้นนิดหน่อยก็ห่อได้แล้ว ถ้าปล่อยให้โตกว่านี้ ตัวแมลงหรือที่เรียกว่าแมลงวันทองจะมาเจาะ แล้วไข่เอาไว้นานๆเข้าเมื่อฝรั่ง โตมากๆใกล้จะแก่ หนอนของพวกแมลงวันทองที่ฟักเป็นตัวออกจากไข่ก็จะกัดกินภายในลูกฝรั่ง
เนี่ย
ทำให้ฝรั่งเน่าเสียหาย แม้ว่าเราจะฉีดยาป้องกันแมลงก็ตาม ก็ยังมีแมลงวันทองมาเจาะไชอยู่ดี ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย
เอาเลยต่อเลย
จึงใช้วิธีห่อเสียเลย ก็ยังป้องกันได้เกือบ 100% เมื่อลูกฝรั่งโตพอที่จะเก็บได้แล้ว ก็จะได้ลูกฝรั่งที่สวยงามและมีรสชาติอร่อย การห่อก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากเลย บางสวนที่เขาทำเป็นอาชีพ เขาจะซื้อถุงสำหรับห่อผลไม้เหล่านี้มาโดยเฉพาะ แต่ในกรณีนี้ไม่ได้ซื้อถุงมาห่อ แต่ใช้ถุงพลาสติก และกระดาษมารองข้างในเท่านั้นก็ใช้ได้แล้ว วิธีการห่อก็ง่ายๆสวม
โอ้นี่สองลูก
ถุงพลาสติก ซึ่งมีกระดาษรองอยู่ข้างในเข้าไปที่ลูกฝรั่ง แล้วเอาหูถุงพลาสติกมัดเอาไว้เท่านี้ก็เสร็จแล้ว
นี่สองลูกข้างโน้น เบาๆเดี๋ยวหัก
เธอมาจับเอาไม่ต้องเขย่ามันมาจับ
เราก็มองดูว่าลูกไหนที่พอจะห่อได้ เราก็ห่อ
เอา
หรือว่าฝรั่งที่มันเป็นพวงแล้วก็มีหลายๆลูก เราก็ควรเด็ดออกซะก่อน
ลูกหนึ่ง
ให้เหลือประมาณลูกเดียวให้เหลือลูกเดียว
ไม่โดนกินตูดหรือเปล่า
น่าจะโดนแล้วแหละ
เนี่ยตูดเนี่ย
เพราะว่าถ้าพวงหนึ่งมี
รอยอะไร
หลายๆลูกแล้วมันจะไม่ค่อยโต ถ้าเด็ดออกให้เหลือสักลูกเดียวนี่มันก็จะโตดี
น่าจะโดนแล้วสิ จะเน่าซะสิ ไม่เอาละ
หมดยัง
อย่างลูกนี้เป็นต้น ลูกนี้ก็เหมาะสำหรับห่อพอดีเลยเนี่ยแล้วเราก็สวมถุงเข้าไปห่อ ห่อง่ายๆ เพียงแต่สวมถุงเข้าไปแล้วก็ เอาหูถุงผูกเอาไว้เพื่อไม่ให้มัน หลุด ลูกไหนที่แก่เกินไปแล้วก็ห่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าสันนิษฐานว่าแมลงวันทองจะมาไข่ไปแล้ว ถ้าห่อไปก็เน่าอยู่ดี
เนี่ยมัน
เพราะฉะนั้นก็จะต้องคอยดูว่า
เอา นี่ก่อนเอา
ฝรั่งในสวนเรานี่มันจะโตพอห่อได้หรือยัง
เนี่ยลูกเนี่ย
เพราะว่าถ้าปล่อยนานไปประเดี๋ยวเดียวพวกแมลงวันทองก็จะมาเจาะแล้วมาไข่ทิ้งไว้นะครับ แล้วลูกนั้นก็จะเน่าไปเลยถึงแม้ว่าจะห่อก็ห่อไม่ได้ถึงแม้ว่าจะห่อก็เน่าอยู่ดี ฝรั่งต้นหนึ่งนี่มันจะมีลูกเยอะนะครับ
อะไรกับ คอ
ถ้าปลูกไว้หลายๆต้นนี่ห่อทั้งวันไม่น่าจะหมดนะ ถ้ามีสัก10 ต้นเนี่ยห่อหลายวันเลยทีเดียว
เรามาช้าไปนิดเดียวเอง เพราะว่ามันเริ่มโตแล้วล่ะ มันเริ่มลูกใหญ่แล้วมันหนอนกิน
เวลาจะห่อก็ต้องออกมาห่อตั้งแต่ตอนเช้านะครับเพราะว่าสายๆแล้วมันก็จะร้อน ห่อเช้าๆเป็นดีที่สุด ตอนที่แดดยังไม่ออกนะครับ หน้านี้เป็นหน้าร้อนด้วย หวังว่าการมาห่อ ฝรั่งครั้งนี้ คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชม ที่
อันนั้นไม่มี
ปลูกฝรั่งบ้างนะครับ
มีหน่อยหนึ่ง คาดว่านะยังไม่เห็นชัด อย่าเด็ดอย่าเด็ดเอาได้สองลูก เฮ้ยได้สองลูกอ้าว
ขอขอบคุณนะครับ ที่ได้เข้ามารับชม สวัสดีครับ